สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มาในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะโรแมนติกนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะมาบิวนะฮะมากระตุ้นให้สาวๆได้เรียนเรื่องราวที่ผมนำเสนอในวันนี้อย่างละเอียดและตั้งใจนะครับมาในหัวข้อที่ชื่อว่าอาหารกระตุ้นอารมณ์ จุดๆๆนะฮะอารมณ์อะไรไปเติมกันเอาเองนะครับอาหารที่ว่าเนี่ยเนื่องจากว่ามีสาวๆถามผมมาเยอะนะครับทั้งจากในกลุ่ม Secret Room Plus ใน Line @TrainerWick เนี่ยนะฮะถามว่าเอ๊ะโค้ชคะอะไรที่ผู้หญิงกินแล้วมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นหรืออะไรที่หนูจะเอาไปให้สามีหรือให้ผู้ชายกินแล้วเขามีอารมณ์คะช่วงนี้แฟนไม่ค่อยมีอารมณ์ไม่ค่อยทำการบ้านเอาอะไรให้เขากินดีเขาจะได้ปึงปังหรือไปกระตุ้นให้เกิดความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยอยากให้สาวๆผมเนี่ยทำความเข้าใจนิดนึงว่าไอ้ที่มาของอารมณ์ทางเพศของมนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับมาจากฮอร์โมนเพศชายนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะฮะเป็นฮอร์โมนเพศที่มีในมนุษย์ทุกคนทั้งชายหญิงแต่ผู้ชายก็จะมีมากกว่าเพราะว่ามันคือฮอร์โมนเพศชายแต่มันก็จะมีบางช่วงเวลาที่ร่างกายเราอ่อนเพลียร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดจากความเครียดการใช้ชีวิตอาหารการกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ไอฮอร์โมนตัวเนี้ยมันน้อยกว่าปกติหรือน้อยกว่ามาตรฐานแล้วมันก็เลยเป็นที่มาทำให้ไอความต้องการตื่นตัวตื่นเต้นในเรื่องเพศลดเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะครับดังนั้นก็เลยต้องมาหาอาหารการกินที่มันจะมาช่วยเสริมส่งเสริมฮอร์โมนชนิดนี้นะฮะหลายคนมาถามว่าเอ๊ะโค้ชอะไรอย่างนี้หนูจะกินอะไรดีคะหรือจะให้แฟนหนูกินอะไรดีคะนะครับฮอร์โมนเพศชายนะสาวๆต้องฟังไว้นิดนึงนะมันมีแหล่งที่มาจากสารอาหารอันนึงที่เราเรียกว่า zinc รู้จักไหมครับ zinc นะฮะ zinc มันเป็นสารอาหารที่ ก่อให้เกิดฮอร์โมนเพศชายนะฮะและอาหารที่มี zinc เนี่ยบางคนไม่สะดวกที่จะไปซื้ออาหารหลายอย่างคุณอาจจะซื้อเป็นพวกอาหารเสริมวิตามินที่มันเป็น zinc มาทานเลยก็ได้นะฮะมาบริโภคพร้อมกับอาหารในชีวิตประจำวันนะครับหรือถ้าใครอยากได้ที่มันมาจากอาหารการกินตามธรรมชาติมีหลากหลายวันนี้มาฝากกันก็อันแรกเลยอันนี้ผมชอบทานแต่ทานบ่อยๆก็ไม่ได้คอเลสเตอรอลสูงนะฮะนั่นก็คือหอยนางรมนะฮะไอ้เจ้าหอยนางรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหอยไทยหอยเกาหลีหอยญี่ปุ่นฝรั่งเศสอะไรก็ตามเนี่ยมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุ zinc นะฮะซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่เรารู้กันดีที่บางทีเราเห็นคนผู้ชายชอบกินหอยนางรมบอกว่าโอ้ยกินแล้วคึกกินแล้วคึกใช่แล้วมันกินแล้วคึกจริงๆนะฮะแต่กินมากไปก็คอเลสเตอรอลสูงอย่างนั้นดังนั้นควรจะบริโภคในปริมาณที่พอดีอะสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่ง2สัปดาห์ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่ใช่กินทุกวันกินวันละ5ตัว10ตัวเดี๋ยวไม่ดีกับสุขภาพเหมือนกันนะฮะกินแต่ปริมาณพอดีนะฮะอ่ะอีกอันนึงอีกชนิดหนึ่งหาทานง่ายนะครับคือเมล็ดอัลมอนด์นะฮะเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหาร zinc เหมือนกันนะครับเมล็ดอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันนะครับหรือแม้แต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับบางคนบอกโหหนูชอบกินมากเลยค่ะดูซีรีส์เปิดหนังเกาหลีหยิบกินหยิบกินตลอดเวลานะฮะนั่นแหละฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายกินได้กินดีทั้งคู่เลยเพราะว่ามันจะไปส่งเสริมให้ กระตุ้นให้สร้างฮอร์โมนเพศนะครับ ประเภทของผักนะฮะผักที่อุดมไปด้วย zinc เนี่ยก็จะมีบรอกโคลีนะฮะมีอะโวคาโดนะฮะแล้วก็มี asparagus หรือหน่อไม้ฝรั่ง ภาษาไทยแปลว่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับพวกนี้คุณเอามาเป็นปรุงในอาหารในแต่ละมื้อก็ได้นะครับบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งนะฮะหรือบางทีชอบทานสลัดก็เป็นสลัดอะโวคาโดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ช่วยได้เหมือนกันอีกอันนึงที่คนไทยเรากินมาแต่ดั้งเดิมแล้วอยู่ในทุกเมนูเกือบทุกเมนูอาหารไทยก็คือกระเทียมนะฮะกระเทียมก็มีสารอาหารที่สำคัญเหมือนกันที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องพวกนี้นะฮะกินมากๆอาจจะมีกลิ่นปากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอาจจะหาบางคนบอกโอ้โหเขากินกระเทียมสดๆหนูไม่ค่อยถนัดก็เดี๋ยวนี้มันมีสกัดเป็นแคปซูลเป็นเม็ดก็มีเหมือนกันนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมเอามาฝากว่าอาหารอะไรกินแล้วช่วยกระตุ้นให้ร่างกาย อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหกินแล้วมันเจอคนนี้ ไม่คึกไม่คักป่วยเป็นเบาหวานแล้วพอกินแล้วแข็งขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันไม่ใช่อาหารที่ทำให้เกิดการแข็งตัวนะฮะต้องฟังดีๆนะฮะแต่มันเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้เกิด ฮอร์โมนเพศชายในร่างกายเรามากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้อารมณ์พวกนี้ปกติถ้าคนเราสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอารมณ์เหนื่อยๆเพลียๆบางทีการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เกิดความสดชื่นความกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้นะฮะใครสงสัยอยากมีคำถามให้ผมตอบให้ความรู้ในเรื่องเหล่านี้สามารถไลน์มาถามได้ที่ LINE แอดข้างล่างนี้นะครับมี @TrainerWick นะครับหรือลงไปที่คอมเมนต์แรกนะครับจะมีลิงก์ให้เข้าไปคุยกับผมได้ใน LINE นะฮะหรือถ้าใครสนใจอยากเรียนคอร์สออนไลน์นะครับที่มีประโยชน์ในเรื่อง เพศสัมพันธ์นะฮะผมแนะนำคอร์ส Bed Advance นะครับคอร์สนี้จะรวบรวมเทคนิคในเรื่องบนเตียงเอาไว้ให้สาวๆเนี่ยสามารถมีความรู้ทั้งในเรื่องความเซ็กซี่ความฮอตเรื่องเทคนิคแพรวๆต่างๆนะฮะรวมไปถึงเรื่องในการปฏิบัติทำให้แฟนเรามีความสุขทำให้ชีวิตครอบครัวเรามีความสุขก็สอบถามมาได้ที่ LINE @TrainerWick เหมือนกันนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเราเจอกันครับ
ถ้าคุณต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้บทรัก ต้องการเพิ่มความฮอตความซาบซ่านกับเรื่องบนเตียง Bed Advance เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้นะครับ บรรจุ 10 บทเรียนที่อัดแน่นด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่จะสอนคุณให้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาใจปฏิบัติ การพัฒนาตัวเองให้เป็นสาวฮอตไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ปากนะฮะทำยังไงที่จะไปกระตุ้นเร้าน้องเค ให้มันเกิดความเสียวซ่านสยิว มีอารมณ์แล้วแข็งตัวเต็มที่ เทคนิคอยู่บนสำหรับสาวๆที่ต้องการหาจุดสุดยอดของตนเองให้เจอ ใน Bed Advance จะมีเทคนิคท่าอยู่บน มากว่า 10 ท่านะครับ ให้สาวๆ รู้จักขยับเปลี่ยน position เปลี่ยนท่าทางของตัวเองนะครับ ที่สำคัญนะครับยังทำให้ผู้ชายของคุณติดใจหลงไหลในลีลา การหมุนเอวล่อนเอว การบดการกดนะฮะจริตบนเตียง 2 สไตล์สำหรับผู้หญิงนะฮะที่ไว้ใช้กับผู้ชายสายรุกกับผู้ชายสายลับ ผู้ชาย 2 สไตล์เนี้ยจะมีความต้องการการแสดงออกที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเผด็จศึกและมัดใจเขาได้ ผมยังคัดสรรศาสตร์ในการปรนนิบัติ ที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายมีความสุขติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดต้องกลับมาหาคุณที่บ้านเป็นประจำนะครับ รวมไปถึงเทคนิคการนวดปลุกอารมณ์ อันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ ว่านวดยังไงให้ผู้ชายสยิว จับตรงไหนกดตรงไหนบีบตรงไหนหรือถูไถตรงไหนที่จะให้ผู้ชายเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ในคอร์ส Bed Advance นะครับที่จะทำให้สาวๆเป็นสาวฮอตอย่างครบวงจร เป็นสาวฮอตแบบ perfect ที่ผู้ชายคนไหนก็ตามได้มาเจอคุณจะหลงไหลในฝีมือลีลา และเสน่ห์ของคุณทำให้เขาเกิดความเสน่หาในตัวคุณ แบบที่ว่า ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันครับ